สวัสดีครับพี่น้องทั้งสองเอดีพี่เจ้าป่าครับมาพบเอดีพี่เจ้าป่าคลิปนี้ครับพี่น้องครับจอดอยู่ที่ปั๊มปตทนะครับอยู่ที่แถวเขตจังหวัดอัน พิษณุโลกนะครับก็เลยมีผู้ไล่เอดีไล่สวนมาทางมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับแม่ฮักดีเค นะครับเพิ่นก็เลยสนับสนุนมาเงิน1,500เนาะ
อืม
เขาก็เลยได้ไปได้นม
กับขนม
กับขนมมาแจกทีมงานแต่ว่าเงินก็เหลืออยู่542 บาท นะครับก็สิแจกส่วนนี้ไปก่อนอันเงินส่วนที่เหลือเฮาก็ไปจอดพักแรมใส่เฮาก็ยังค่อย
เออ ซื้อสู้กัน
ซื้อส่วนกินเอานะครับเอาบัดนี้สิไปแจก
ขออนุญาตแจกขนมเด้ เจ้าแจก
ข้อยสิเอานมแจกจำก้น
เออ แม่หอยขนมจ้าหนึ่งถุง
ขนมคนละห่อ นมคนละกล่อง
ตู้เปิดได้ยัง
โซเฟอร์อยู่ทางพี่
ได้มีเสียง
พี่โซเฟอร์เราบ่ เอาแบรนด์ไปให้เรากับกาแฟกับอัน
แม่
ขอบคุณหลายๆครับ FC ครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
นี้เนี่ยอันเอียงก็เอ็มร้อยอันนี้ของ
เออชอบไหม
นี่นะครับได้แล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กาแฟกับแบรนด์กับอัน
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับครับผม
ครับผม ปานี้ห้ามนั่นเด้อ คือแบบว่า เอียงก็ห้ามรับ <laughs> คือต้องดีดวางตัวอย่าเผาไปเด้อเพราะตู้ไข่แจกแล้วกัน มันนั่นรถมันสิโยกเยก
ไม่ได้แยก
โต้เปิดไฟนะคุณพ่อ
กำลังกี่เปิดนี่แหละบอกก่อนหรอวะ
โอ้ขอบคุณครับ คุณน้องลูกคุณน้อง โต้ เอา
ค่ะเลือกได้นะคะ
นี่
ขนม
เอาเรียกเอานม
ขนม FC ซื้อขนมแจก
จากแม่ฮักดีเคเด้อ กับกันนี่ขนมนี่ครับ
หยิบเอาหนึ่งถุงค่ะ
เอาแม่ยายปอเอาไป
เอานมเอานม
ขนมจ้าแม่
เกียรผมพี่แม่แจกของมาจ้า
แม่ค่ะจ้าแม่ค่ะ
จะได้ไป
เออแจก
แม่กติแจกได้แม่เด็กคนละ
ที่เอา
เออแจกเพิ่นแน่แจกเพิ่นแน่
ตอน เอาแม่ไปยายกัน
เอาล่ะเอาแม่ มึงเป็นจังไดนี่ซ่อน มึงไหวบ่ล่ะ มันคือหัวป่วยแต่
สังขยากันนี่ด้วยค่ะ
วิ
มีสังขยา
<laughs>
จะเลือกโดนลาย
เอาทางนี้พี่ช่วย
ก็จะว่าให้ หัวลกทั่วมา
นี่แหละแอร์บัสนี่
อันนี้นะครับ นี่ละอันเอียงก็หัวโลกแอร์บัส <laughs> หัวโลกอัน หัวโลกตัว
เอาแล้วจ้าเอาแล้วจ้าได้แล้วจ้าขอบคุณจ้า
ต้องให้เลือก โอเคจ้า
อยากไปให้มันถือผู้ละอันละอันผู้ละสุดละสุดไปกับนุ่ม
เอาหน้าหยิบเอาลูกเลือก
ไปต่อ ไปต่อ ไปเอาหายี่ปันแล้วเด้
เอาของย่างไปได้พอหนีซูไม่ได้ถอดเกลือ เรียกถอดเกลือไปหนีก่อน
ลูกสะเกินเด้อผู้นอนก็ได้
เอาหยิบเอาขนมเธอ
ไปเอาหายี่ปันแล้วเด้อหาลอย
ที่นี่เอาขนม
เอาเนี่ยผู้นุ่น
นมบ่จ้า
เรียกเอาคนละกล่องเลยค่ะ
มีแต่นมอันนี้บ่
เอาตัวนี้ก็เลือกได้นะลูก
นมเปรี้ยวนมอะไรหาดู
นี่เอาไหมเอาถั่วดำไหมเดี๋ยวจะเอาอันอื่นเปลี่ยนไหมคะนี่ ตรงนี้ก็มีเผือกมีเขียดมีสังขยานะคะ
นี่แค่
อันแม่เราโอนมาให้ตัวเด้อบัดนี้อันไอ้แล้วเอาเงินสดน้ำพ่อเราก่อนตัวยังค่อยโอนให้พ่อเรา 1,500 เดี๋ยวค่อยโอนกันเลยแล้วสิจอดพักอยู่
มีหยิบเอา
จอดพักรถอยู่หม่องใดหม่องหนึงก่อนจังค่อยนั่น
ไม่ช็อกโกแลตบ่
บ่มีค่ะมีแต่นมเปรี้ยวค่ะกินรถจะใส่ไปเรียกรถแล้วต่อ นี่นุ่น
เอาลบลบลบ
ไปเรียกให้จ้า
เอาล่ะ
เอาขนม
น้องปืน
จะกินนมเปรี้ยวก็อยากกับห้องน้
เออ เอาไปขนม
พ่อมันเป็นยังไงเนี่ยพวกเราพ่อ
ำคุณแม่ฮักดีเคนะคะ
ครับ เอาไปนี่ได้ไปขนมเอานมไปนี่นมพุละกวาง หยิบเอาครับ อันนี้คือ ทางบริษัทของเฮานะคะหัวโลกแอร์ หัวโลก หัวโลกแอร์บัสทั่วนะครับเพิ่นนั่น กับพี่น้องกับแม่อัน ยังกว่าแม่ฮักดีเค เอาพุละกล่องพุละกล่อง
บอกว่าไม่
ขนม
บอกไม่ได้เบอร์ไม่ได้เบอร์ จำผิดจำผิด
เดี๋ยวไปอีห้ามึง
เออได้ได้ เอาหยิบเลยหยิบเลยไปเปลี่ยน
อ่ะ
ไม่เปิ้ลลูก
เอาเลยครับคนละกล่อง
ไอ้เอ้ยไอ้หรือเอ้ย
ไอ้ครับยังมาเอิ่นเอื้อยเดี๋ยวเตะปากเลย
หนึ่งห่อหนึ่งห่อเร็วมาเอา
ขอบคุณครับ
ครับผมเอาแม่ ครับนี่นะครับ
คือโหดไล่
ขอบคุณครับเอาไหมละ
อันนี้
อันนี้
reception เหรอ
อย่าง reception
reception
ไอ้อาขนม
ฮะ
คนเชิญแขก
โอ้คนเชิญเถียก
เจ๊
เอา
พี่
ไป
ขนมเอาขนม
ขอบคุณที่สายชนนะครับ
แจกขนม
ไป ไอ้ส่วนดิ
เอาลูก
เอ็ดดี้แอร์ไลน์ดิบ่จักทีนี้
เอาแม่
เอาได้ไปนมเอานม
เอา
เอาเจ้าขึ้นนอนจังซั่น
เอาไปข้างหลัง
อุ้ย เอาให้กันน้ำผู้ละกล่อง
เอาไว้ลูกพ่อกันนะในสักยาเลย
นะครับ อันนี้สัมปทานจากแม่ฮักดีเคเด้อนะ ลำลำไปด้วยสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อคุณแม่เอ้ยให้ลูกเต้าได้อยู่ได้กินเอาละ นมคนละหนึ่งกล่อง
เด็ก นี่นี่ที่นอนทำแต่กู
ที่ไหนไอแจกแมนมานำ
เออแม่นก็มีเด้อแม่น
เนี่ยคนละแปดเอานี่
แจกแม่นเออ
แม่คนละหอคนละแผ่น
คุณวานศูนย์น้ำทรงวัณโรค
เออ ขนมได้ไปแม่ ขนมได้ไป
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ
แม่ฮักดีเค
แม่ฮักดีเคนผู้จัดการไฟ
ผู้ฝ่าย
ผู้จัดการไฟหัวหลกเดิน
ฝ่ายทัวร์
หัวหลกทัวร์
หัวโหลกทัวร์
เอาหยิบเพื่อกันพร้อม ประตูท่านได้หยิบกับมี่
เจ้าเรียกไว้ว่าอันซุปมันเป็นอันหมอหยอง หมูหยอง
ไม่ได้เรียกแล้ว
โอ้ยแท้ที่เจ้าของซื้อมาแท้ที่สิเรียกไว้สักก้อนหมูหยองอันแนวแซ่บๆเรียกเงี้ยเรียกเขาจังอ่อยเขา
ขบคนไป ขบคนไป ขบคนไปขบคนไป
อันนี้บอกมาข่อยสิเอานมไปให้เขาป่ะนี่คันเจ้าเร็ว
แจกแม่กันเดี๋ยวนี้เลย1 2 3 4 5 6 7 8นี่พอดีแปด
ๆเออแม่ก็แจกกันเด้อแม่
เอาดิ มันยังจะตัวดำเลย
เออ
แล้วก็ขยายของฉัน
สีกแม่ให้เลยผู้ละอันละอันไปเลย
คือว่าซื้อแม่
ไอ้พ่อไอ้ก็เอาไว้รวดเออ
เมย์พันลิงโยกแล้วโยกอีกอยู่เนาะเด็กน้อยไอ
เอาเลยเอาแจกผู้ละอันละอันไปเลย
แจกแม่แจกคนละแผ่น
ผู้ละแผ่นไปเลยแม่นั่นน่ะน้องเขาก็อายเยอะมาหันนี่ ครับผม โอเคครับโอนแล้วนะครับ โอเคครับ คุณพ่อเปิดไฟทั้งก้นเนี่ย
มันเอาแล้ว แจกกันนะแม่น่ะนะแปดอันครบคนพอดีพอดีพอดี
<laughs>
เอานมไปแจกเขาเอ็ดดี้ไปท่านได้นมน้ำมูเด้อ
เออเดี๋ยวเขาบ่จังสิได้เฮา เอาล่ะบัดนี้นมผู้ละกล่อง โอเคครับ คันได้นมได้หยังได้ขนมแล้วสุกก็อวยพรให้ผู้เพิ่นให้แน่นี่เพิ่นได้ดีใจแน่เออ แกะแมสแจกกันเด้อแกะแมสแจกกันนมคนละหนึ่งกล่องครับ
แต่แมนผู้หลานผู้หลานมาเพื่อ
เออ
กักกันโรคโควิด
<laughs> นมคนละหนึ่งกล่องหนึ่งกล่องจ้า ขอบคุณแม่ฮักดีเคนะครับสนับสนุน ขนมนมเนยให้ลูกเต้าได้กินกันบนรถบัสนะครับช่วงเดินทางอันผู้ใดนอนอยู่น่ะเอาให้เราแน่นั่น เด้
ไฟเลยจะมาเปิดไฟ
ได้หมดไป
บอกว่าปิดไฟ
เออน้องข้าวปั้นนะนี่น้องข้าวปั้นแมงสิหักที่น้องข้าวปุ้น <laughs> นี่เอาแม่ให้เขาไปนี่ละ
เอาแล้ว
นี่ยายเล็กจะได้ไปยายโชคเล็ก ยายโชคเล็ก พี่โชคเล็ก
แก่หมดเลย
อันลาโจกออกให้เยอะแล้วนี่ กล่องหนึ่งเออจ้า นมนมนม นมกับขนมจ้า โอเคเอาเหลือผู้ใดบ่ท่านได้นี่
คอยนี่แล้ว
เด้มันคือเหลืออันที่กล่องหากล่อง
คอยสองกล่อง
เด้ของข่อยก็สามกล่อง
เอาเจ้าขึ้นเลยสามข่อยผู้ใหญ่ก็เจ้าข่อยเอาสาม
ข่อยเป็นผู้ถือแหมแต่ว่าขนม
ขนมก็ยังหาเอาน่ะเอาน่ะมาเกิด
ผู้ใดบอกข่อยว่า38คน บ่เป็นหยังดอก จอดต้นนาก็กินดีก็ได้ดอก
ไม่มันมีคนไปขึ้นรถบัสรถอันนี้ด้วยไง
อ๋อมีคนไปขึ้นรถนั้น
โอ้เป็นคนหนี
เออน้องเพ่งก็ น้องเพ่งบ่อยู่นี่ติ
อยู่นอนอยู่นี่แหละ
น้องเพ่งก็นอนหลับเออเขาเอาไปทาแล้ว เอากล้องนั้นไม่ข่อยซะอัน
ข่อยบอกให้เจ้าหยิบเอาอันนี้เจ้าคือบ่หยิบเอา
0%หยิบอยู่มันบ่คู่กันหา
พนักงานรถคือเถียงกัน
แอดรถอย่างมันเป็นจังซี่
เอาขนมมาให้ข่อยบัดนี้ ขนมอะไรอันหมูหยองของข่อยแล้วบ่
เดี๋ยวข่อยเรียกให้ก้อนข่อย
เอามันก็เอาหลายแต่เย้ย อุ้ย
ไปกินหลาย
เนาะ
บ่ยังจะสังขยาวะ
อันนี้รถใดนี่สีดำบ่
ตัวดำ
เอาเปลือกไม้ข่อยก็ได้ไป
เออ
เอาให้
อันนี้
ของเฮา ข่อยคือได้สองเจ้าคือได้สามหมอ
เอาเนี่ยก็ได้สียิบให้อีกดีๆเอานี่
ที่ นมเนี่ยนมข่อยได้เท่าไหร่
เอาข่อยได้นมสองนมสามจะได้นมสามนมสอง
เอาข่อยบ่มาขนมไปไหนเอานมแม่ข่อยซะ
เอาข่อยก็บ่มาขนมข่อยมักนม
โอ้
ไปซะ
วันนี้กูบอกให้ถือมึงจะไม่อยากถือกูมาเงินแท้
กูถือแม่จะมา40แผ่นนี่
ที่
เจ้าของถือนมอย่าง30กล่องหนึง
แจกเขาไปนี่แจก
แจกแล้ว
ที่หมดทุกคนไปแม่น
ท่านเหมิด
เอาแจกทั้งหน้าน้ำ
เอาไปแจกแล้วเนี่ยเอาแอร์ดิ
เอามาข่อยเออข่อยสิไปแจกทั้งหน้าเด้อ
จะไม่ต้องใส่4แผ่นพอกัน
เออ เอาไปแน่บัดนี้ครับ เอาขอบคุณขอบคุณ
มีอะไรให้น้อยใจครับ
เป็นลงโหลด
ขอบคุณขอบคุณคุณแม่ แม่ฮักดีเค เอาไปได้ปะเอา ไปได้ป่ะไป
ตามไปใกล้
เอาไปนี่ทุกคน ยกขนมกับนมคืน เอายกขึ้นเร็วๆยกขึ้นโอ้โห สิถ่ายรูปเด้อบัดนี้เด้อยกขึ้นเด้อบัดนี้เด้อเอาหนึ่งสองสาม
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
เอาโอเคครับผมขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้พี่น้องขอบคุณขอบคุณแม่ฮักดีเคลูกหลานกะทิเดิมท่าน โอ้ยพอโซเฟอร์แล้วก็ได้แล้ว เจ้าขนมอีกเจ้าห่อว่าพ่อ
เอาไปให้ลูกเต้ากินนั่นละ
ฮะ
จะได้ใส่เขียงนี่มั้ง
นี่เอา
มาทั่วดำ
เอานี่พอแล้วน้ำนะเอาพอ ขนมเจ้าได้ตั้งแต่น้ำไปท่านไหนขนม นะครับขอบคุณขอบคุณเด้อแม่ฮักดีเคแม่ฮักสาว
เด้อครับให้เจริญเจริญเด้อ
ให้ลำลำเรื่อยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่พี่น้องครับเดินทางต่อไปบริการไปจอดพักใช้จังไฟว่ากันอีกทีหนึงตอนนี้งบเหลืออยู่อัน542 บาทเด้อ วันนี้ไปเอาจอดอันกินข้าวหรือว่าไปจอดอันข้างพักผ่อนอยู่หม่องใดจังค่อยสิซื้อแนวมาสู่กันกินอีกเด้อคุณพ่อ บอกที่บ้านเอาไว้ นะครับเอาไปพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับขอบคุณครับ